out. Um. สวัสดีนะครับรับก็หลายคันนะครับอันนี้วีโก้กระบะแคปนะครับเป็นซับเบสสิบนิ้วนะครับของ gtx นะครับ 4G ครบชุดเลยคันนี้เป็นตอนเดียวนะครับจากชนบุรีนะครับตอนเดียวตอนนี้ก็โ,โหมากันเรื่อยๆเลยนะครับมากันเรื่อยๆเลยคันนี้เลือกใช้ซับเบดเป็น12นิ้ว Xsart นะครับเป็นงานของรุ่น ลิมิเต็ดเอ t i ชันนะครับเพราะว่ามันเป็นเอกสาตทั้งหมดเลย mm hmm. เลือกใช้กันแต่ของดีดนะครับล mm hmm. ำโพงเป็นของแบรนด์โอไลออนนะครับแล้วก็ mm hmm. เสียงแหลมเป็นของโอไลออน แคมข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับกันกระพือคันนี้เป็นดีแม็กซีประตูจากชนบุรีป้ายแดงด้วยโอโหนะครับเปิดซิงเลยป้ายแดงใช้ของดีกันเลยนะครับเป็นเอ็กซัดซับเบดเป็นเอ็กซัดลำโพงเป็นเอ็กซัดทั้งคันเลย ว่าแอมเป็นเอกซนะครับเอซจากเกาหลีใต้อครับอันนี้ตู้ก็ลายเรียงเข้ามาแล้วนะครับเตรียมติดตั้งตู้นี้ทำมนตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับคันนี้เป็นสิบนิ้วเหรอสิบนิ้วคันนี้เป็นสิบนิ้วนะครับ ดีแม็กซสีประตูจากกรุงเทพมหานคร10นิ้วแบรนด์ G T X ทั้งหมดเลยอันนี้กระตูเ้เพิรนดีแม็กซอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้ก็เป็นงานเซอร์วิสนะครับเงินงานเซอร์วิสก็มาเปลี่ยนสายสัญญาณนะครับที่มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปรีนะครับเป็นของ Exat ซนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลสลิมิเต็ดเอディชันอันนี้ก็เป็นคอันนี้ก็เป็นคิวเซอร์วิหรือเปล่าคิวเซอร์วินะครับแหลมฟังคนขับติดตดดับๆับนะครับ แหลมติดติดดับดับแหลมเป็นอะไรแหลมว้อยขาดเปลี่ยนว้อยใหม่นะครับผมก็มีทั้งงานติดตั้งแล้วก็งานเซอร์วิสนะครับงานเซอร์วิสก่อนสงการเนี่ยแน่นมากเลยนะครับมันลูกค้าจะกลับบ้านกันงานเซอร์วิสก็เลยเยอะนะครับอันนี้เปลี่ยนตู้ใหม่นะครับ อันเดิมเป็นสิบนิ้วนะครับไม่ต้องขยับเบาสิบนิ้วไม่ต้องขยับเบาะวันนี้มาหวดเต็มกันใส่สิบสองนิ้วนะครับอันนี้เปลี่ยนตู้เป็นสิบสองใช่เปลี่ยนตู้เป็นสิบสองนิ้วนะครับดังขึ้นมาอีกหน่อยหวดขึ้นมาอีกนิดอันนี้เป็นตู้โมบายโหโคตรสวยเลย สีดำก็สวยดี DS18 บึกเบินมากโอ้โหตะแกรงตีนนูนเป็นไงนะครับสวยไหมเกิดที่นี่ตลอดที่อื่นก๊อปตลอดคิดแต่มันง่ายทำมามันยากกว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างเนี่โอ้โหเหนื่อยสุดแสนจะเหนื่อย นะครับคนก๊อปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวไอ้กอบทำอะไรเดี๋ยวกูก๊อปตามนั้นเนี่ยจบง่ายกันอย่างนี้เลย <ๆ S 2> ก็ห้ามกันไม่ได้นะครับ <ๆ S 2> หลายๆแบรนด์ในโลกก็ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ชั้นนำแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับ รถรุ่นไหนที่เรียกว่าเป็นนักออกแบบนักพัฒนาเนี่ยรถยนต์ะนะครับไม่นานหรอกรถรุ่น,อ,นอื่นก็จะออกแบบหน้าตาม,มาคล้ายๆกันสเลเกินนะครับต่างกันแค่ต่าง,างแค่ยี่ห้อนะครับแต่ผมบอกเลยว่างานกอล์ฟก็คืองานกอล์ฟตามเขาก็ตามหลังอยู่เสมอไม่มีวันได้เป็นผู้นำ ขันนี้ก็งานเซอร์วิสนะครับงานเซอร์วิสท,ทำอะไรเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยเปลี่ยนขานนี้ทำไรเปลี่ยนโตเปลี่ยนโตเปลี่ยนทำไมหมดแล้ว อ๋อเปลี่ยนเป็นสิบสองโอเคสองก็แรงแน่นอนเดี๋ยวมันจนให้เอ๊ะเดี๋ยวซองกันชายสิบสองของอะไรว,ว้าวเอ็กซาดลีมิเต็ดเอดิชันกันเลยหวดซะแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เป็นตู้ไฟเบอร์นะครับไม่ต้องขยับเบาวันนี้เปลี่ยนสายมาหวดแล้วขยับเบาดีทุกแบบแหละนะครับไม่ใช่ตู้ไฟเบอร์ไม่ดีนะตู้ไฟเบอร์ก็ดีเสียงดีด้วยนะครับแต่วันนี้วันนี้มาหวดแล้วก่อนสงการคิวคิวเซอร์วิสใน วันหนึ่งเนี่ยคิวเซอร์วิสที่รับนะครับ oh, โหเยอะนุ่งคิวเซอร์วิสหมดเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่สี่คันนะครับก็จะค่อยๆไล่เข้ามาไล่เข้ามาแล้วก็คันนี้เสร็จก็เอาออกเอาคันใหม่เข้ามาเสร็จก็เอาคออันใหม่เข้ามานะครับทั้งคิวเซอร์วิสทั้งคิวงานติดตั้งนะครับเยอะมากก่อนจริงๆก็เยอะอย่างนี้ตลอดแหละนะครับทุกวันแหละแต่ก่อนสงการเนี่ยหรือว่าก่อนปีใหม่เนี่ยก็จะเยอะหน่อยลูกค้าจะกลับบ้านไง ลูกค้าจะกลับบ้านก็จะแบบว่าเครื่องเสียงอะ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่ก็พี่กบช่วยดูให้หน่อยพอดีผมจะกลับบ้านแล้วเผื่อเผื่อมีอะไรเพี้ยนเพราะว่าปีใหม่เนี่ยเอยปีใหม่เนี่ยสงการเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นนะครับกันเหนียวม่มันแต่ปรากฏว่าโอา้โหเข้ามากันประเดีประดังเยอะเกินไปทําไม่ไหวรับไม่ไหวก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันแล้วกันนะครับใครเข้ามาแล้ว โอยช่างดูให้ช้าจังเลยโอ้คิวเยอะมากเลยผมมาก็ไกลยอะไรเงี้ยจะเป็นลมนะครับก็เต็มที่ทุกคันแหละนะครับคันะคนี้กำลังใส่โต้นี่ยไง อพัลองแล้วฟิวขาลูกค้าไปต่อพัดลมเองแล้วฟิวขาดลูกค้าไปต่อพัลมเองแล้วฟิวขาดลูกค้าไปต่อพัดลมเองนะครับแล้วฟิวมันขาดนะครับก็เลยเอามาให้ช่างดูอันนี้เพิ่งจะมาบานเลยก็ต้องดูให้เขานะครับ จริงๆมันก็จริงๆช่างมันก็ไม่พอหรอกแต่ก็ต้องดูผมก็บอกช่างตลอดนะครับว่าคุยกับลูกค้านต้องระวังนะครับเราเหนื่อยก็จริงอะ่ะเราเหนื่อยก็จริงอ่ะครับเราไม่ไหวก็จริงเราอิดโรยก็จริงเรา เราเดินครับจะไม่ไหวเนื้อตัวเนี่ยมัโดนเหมือน,น,นโดนเตะทั้งตัวเลยน่วมไปหมดนะครับผมก็น่วมนะครับ9ก้าโมงไปจนถึงตีสามอ่ะก็จะไม่น่วมได้ไงนะครับแบบนี้ทุกวันเลยนะครับมันช่างนะครับบางคนมันบ่นด้วยนะครับว่าไม่ไหวไม่ไหวจริงพีกพ่กบไม่ไหวจริงพีกพ่กบผมว่าจะทํางานเดือนนี้เดือนดท้ายแล้วพีกพ่กบผมว่าจะไม่เหมือนไม่ไหวจริงอย่างนี้มันหนักไปเราก็ปลอบใจช่าง ก็ปลอบใจได้เป็นบางคนครับบางคนก็ปลอบใจไม่ได้บางคนก็ออกครับมันบางทีเราดูแลลูกค้าดีที่สุดเราก็ดูแลลูกน้องไม่ได้นะครับบางทีดูแลลูกน้องดีที่สุดก็ดูแลลูกค้าไม่ดี ถ้าคนไหนไม่ลูกค้ามาหน้าร้านจริงๆแล้วมันไม่ทันจริงๆอ่ะนะครับก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจกันไปแล้วกันนะครับยังไงก็หลังสงการก็มาใหม่นะครับเดี๋ยวดูให้ดูให้ทุกคนแหละไม่ทิ้งกันหรอกนะครับไปนะดอกผมเปิดจะติดดับ,ดบจะจะเข้าไปดูต้องจองคิวปะคับจองดีกว่านะครับ กอก่อนไม่ต้องจองเดี๋ยวนี้ผมว่าจองเถอะนะครับช่างจะอ่าเสมียนจะได้จัดคิวให้เรานะครับเนี่ยเสมียนนะครับคอยคุยคอยดูแลง,งานจัดคิวเพราะว่านะครับแต่ก่อนก็บอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยแต่พอเข้ามาเยอะๆมากๆเข้มามาันไม่ทันนะครับยิ่งยิ่งวันเสราร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหหนักเลยนะครับเสราร์อาทิตย์ นะครับลูกค้ามาจองคิวบ้างอ่ะลูกค้าจะเข้ามาติดตั้งบ้างอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันแบบนวลเนี่ยเลยนะบ้านไม่ทันจริงๆครับแต่ถ้าได้คิวจองคิวกันเข้ามาเนี่ยมันก็ช่างก็ล็อกวันล็อกคิวให้ล็อกเข้ามาก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับแถ้าวันไหนรถจะเยอะหน่อยก็ต้องรอหน่อยนะครับตามลําดับคิวกันไปโอเคจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ